สวัสดีครับทุกคนมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่า ล่าสุดนี้เนี่ยลิซ่าเขาทำให้เกาสงลุกเป็นไฟ ด้วยโชว์เดี่ยวสุดปัง 2 วันติดต่อกัน แล้วก็มีโชว์ของ BLACKPINK ที่เลิศมากๆ เมื่อ queen ทั้ง 4 คนเนี่ยเขากลับมารวมตัวกัน เวทีมันก็เลยลุกเป็นไฟ เกาสงนี่คือแบบว่าเดือดมากๆ เดือดเพราะว่ามีคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ด้วย เดือดเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาที่เกาสงเข้ามาที่ไต้หวันกันเยอะมากๆ และที่สำคัญเลยนะครับ ไต้หวันต้อนรับ BLACKPINK ดีสุดใจ เปลี่ยนทั้งเมืองให้เป็นสีชมพูกันไป ไม่ว่าจะเป็นเปิดไฟสีชมพูในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆ หรือว่าแหล่งที่เอาไว้โชว์แสงสีเสียงตระการตานะครับ หรือว่าจะเป็น นายกรัฐมนตรีของไต้หวันเนี่ยถึงขั้นเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้เป็นผมสีชมพูเลยทุกคนคือ Welcome BLACKPINK สุดใจ กลายเป็นชมพูไปทั้งเมือง และบลิงจำนวนมากในเกาสงเนี่ยเขาก็เตรียมตัวต้อนรับกันสุดความสามารถเท่าที่จะทำได้ แบก Energy มาเชียร์ BLACKPINK กันเต็มที่ ลินลี่เกาสงเองก็ไม่น้อยหน้านะครับ เขารอคอยการมาของลิซ่าแบบที่สุด ลิซ่ามาถึงปุ๊บเนี่ยจะดึกแค่ไหนก็ไปรอรับ และก็เตรียม Energy ไปแจกให้กับลิซ่า ได้รับความน่ารักตอบกลับมาเขาก็มาอวยลิซ่ากันต่อเรียกได้เลยว่าไม่หลับไม่นอนของจริง ถึงวันคอนเสิร์ตที่เริ่มขึ้น พลังมอบให้กับลิซ่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็น ในงาน หรือว่าในโซเชียลก็ตามคนที่ไม่ได้ไปก็มีเยอะมากๆ แต่เขาก็ช่วยกันดันแท็กของลิซ่าแบบสุดความสามารถเลยนะครับ เป็นเมืองที่น่ารักมาก และเขาก็รักลิซ่าของเรามากๆเลยด้วย เดี๋ยวเรามารอดูโมเมนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันนะครับ แต่นอกจากว่าลิซ่าเนี่ยเขาจะมาทำให้เกาสงลุกเป็นไฟแล้วยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้น เปลี่ยนให้เกาสงที่ลุกเป็นไฟร้อนๆแซ่บๆอยู่เนี่ยกลายเป็นเกาสงหวานมาก เมื่อมีคนเจอคุณเฟเดริกเนี่ยอยู่ที่ไต้หวันนะครับ มีคนบอกว่าเจอคุณเฟเดริกแล้วก็ทีมของคุณเฟรดเนี่ยอยู่ที่ไต้หวันทำงานอยู่ที่ช็อปของหลุยส์วิตตองนั่นเอง อาจจะมาดูงานไหมหรือว่ามาเช็คสต็อกมาดูความเรียบร้อยของ LVMH อยู่ในเครือ LVMH ร้านไหนช็อปไหนก็ตามมาดูเช็คกันสักนิดสักหน่อยสิแต่ว่ามันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่านะครับ เมื่อลิซ่ามาที่ไต้หวันมาเล่นคอนเสิร์ตที่เกาสง คุณเฟเดริกเนี่ยก็ถูกเจอว่าอยู่ที่ไต้หวันเหมือนกัน และนี่แหละคือสิ่งที่แฟนๆบอกว่าฉันแอบฟินนะ ฉันแบบดีใจมากเลย มันไม่ต้องอะไรมากมาย แค่รู้ว่าเขาเนี่ยมาเชียร์กัน ไม่จำเป็นต้องมานั่งอยู่หน้าคอนเสิร์ตแล้วตะโกนเชียร์ลิซ่าแค่นี้ก็รู้แล้วว่าถ้าหากลิซ่าเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บรู้เลยว่าลิซ่าเนี่ยจะหายเหนื่อยขนาดไหนถ้าหากว่าได้เจออะไรที่มันน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เป็นโมเมนต์เล็กๆน้อยๆที่คนเนี่ยเขาพูดถึงกันแล้วก็ฟินอยู่ในใจสำหรับคนที่แบบชื่นชอบโมเมนต์ของคุณเฟรดแล้วก็ลิซ่า การที่มีคนบอกว่าฉันเจอคุณเฟเดริกอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งน่ารักที่ทำให้หลายๆคนใจฟูขึ้นมาได้เลย ก็สำหรับคนที่เขาชอบโมเมนต์ของคุณเฟเดริกแล้วก็น้องลิซ่ากันนะครับสำหรับคนที่แบบเอ้ยไม่ค่อยปลื้มไม่ค่อยอะไรก็ปล่อยเข้าไปดีกว่าลิซ่าของเราเนี่ยมีคนดีๆคอยอยู่ข้างๆไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนมันก็ดีเสมอและอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆไม่หวือหวาไม่หรูหราเป็นธรรมชาติค่อยเป็นค่อยไปชิลๆเนิบๆแบบนี้แหละน่ารักดีนะครับเรื่อยๆแต่ยาวนานมันแบบตะมุตะมิสุดใจไหนใครชอบโมเมนต์แบบนี้ของลิซ่ากับเฟเดริกบ้างคอมเมนต์มากันนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อกับเรื่องราวของลิซ่ายังไงฝากช่องใหม่ของเราไว้ด้วยนะครับ LLDAILY จะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าอวยลิซ่าขั้นสุดที่สุดในโลกเหมือนเดิมครับผม
그런 내가 안쓰러워.